ว่าท่านเองนะครับต้นเงินต้นทองนะครับก็เรียนเชิญที่ท่านพระครูพิสารพัฒนโกวิทนะครับช่วงนี้ ขอให้ท่านผู้มีเกียรติท่านสกร นะครับจากยี่สิบสองอำเภอก่อนเนาะได้บันทึกภาพส่วนพวก รักกูแล้ว ครับผมผมเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสกรทุกอำเภอทั้งยี่สิบสองอำเภอ ถ้าอยู่ด้านล่างนะครับขอเรียนเชิญท่านขึ้นข้างบนนะครับเพราะว่าท่านผอสกรทุกทุกอำเภอเนี่ยรอท่านอยู่อ่ะท่าน พอเรามีอะไรเพิ่มเติมก็ช่วยกันนะครับหรือว่าว่าไปก่อนนะครับท่านเสียงก็คงจะ อยู่นั้นหรือเปล่านะถ้ามี นะครับอะไรที่ ประชาสัมพันธ์ด้านล่างก็ส่งเสียงเข้ามาส่วนด้านบนก็จะเปิดโอกาสให้สองเรานะครับตัวแทนของสำนักพุทธนะครับก็ถือว่าก็น่าชื่นชมนะครับเป็นคน บุคลิกดี
ของคุณคุณสมคิดภูลชาติ ครับน้ำจำนวนหนึ่งร้อยแพ็คนอกจากนั้นก็ข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับสกรพายุ นมกล่องไมโล แล้วก็ ร้านแม่